น้องมอนิเตอร์กระพริบอ่ะ ออก ออก
ครับ
ยังไงวะเด็กไม่ยอมกินเหรอ
ร้องไม่หยุดเลย
จะบ่ายโมงแล้วเว้ยใจมันก็บอก ไปดูหน่อยดิ
พี่เต้นให้ดูพี่เต้นเรื่องนี้ให้ดูนะคะ
กันดีนะจ๊ะ
นะคะไม่ร้องนะ
ไหวไหมเนี่ย ไม่ยอม
ไม่ไหวเลยค่ะไม่ยอมทานเลยร้องไห้อย่างเดียวเลยค่ะ
เด็กยังไม่ยอมกินเลยค่ะแม่เด็กบอกว่าเด็กไม่เคยกินนะคะพอป้อนไปแกแหวะออกตลอดเลยค่ะ
เฮ้ยแล้วตอน cast ไม่ให้เด็กลองกินดูก่อนเหรอ โฆษณาอาหารเสริมนั้นเลือกเด็กที่ไม่เคยกินมาเนี่ยนะ มี standby ไหม
มีค่ะแต่ว่า
แต่ลูกค้าเลือกเด็กนี้แล้วนะคะ ถ้าจะเปลี่ยนโดยพลการอ่ะไม่ดีแน่
สวัสดีครับ งั้นเดี๋ยวแพรบอกลูกค้าก่อนแล้วกันนะว่าขอพักกองให้เด็กหยุดร้องก่อน ครับว่าไงครับ โอเคครับ ได้ครับ ไม่ลืมครับ ครับสวัสดีครับ แล้วผมจะได้อะไร
ก็พูดมาสิ
ลูกไม้สีขาว
บ้าทะลึ่งลามก
งั้นก็ไม่ต้องเอา
ก็ได้ก็ได้ เอาแฟ้มมาสิ
เฮ้ยเปลี่ยนเป็นสีดำก็ได้นะ
ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าใครมีอะไรเนี่ยก็ปรึกษาพี่เลยนะจ๊ะเพราะว่า อีก2 เดือนพี่ก็จะไปแล้วอะนะ ถ้าเกิดไม่เจอที่ออฟฟิศก็โทรมาแล้วกันโอเคนะ ตอนนี้เนี่ยทีมของเราเนี่ยกำลังปึ๊กสุดๆเลยอย่าให้ฝีมือตกเด็ดขาดนะ แพร งานที่ถือไว้เป็นไงบ้างลูก
ก็มีอยู่สองสามตัวค่ะ มีสะดุดบ้างเล็กน้อยแต่ตอนนี้ก็โอเคแล้วค่ะ
โอเคดีละถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเย็นนี้เนี่ยพี่จะกลับมาสรุปนะจ๊ะเรื่องหัวหน้าทีมคนใหม่ นะ เออ พี่ต้องไปพบลูกค้าแล้วล่ะสายละนะไปปอมเร็วๆลูก
ยินดีด้วยนะพี่แพรช่วงนี้ดวงขึ้นนะ พักนี้ดูเปล่งปลั่งผิดหูผิดตาเนี่ย
นั่นสิแก ไปโกยนมที่ไหนมาหรือเปล่าเนี่ยฮะ
บ้าแกโกยเกินเลย
หรือจะมีน้อง เราเล่นนะพี่
แน่ ซักผ้าดึกนะ เรายังไม่พร้อมนะแพร ผมแอบเล็งบ้านมือสองไว้หลังนึงแถวๆออฟฟิศ ที่จริงอ่ะผมกะเอาไว้เซอร์ไพรส์คุณนะ แต่ว่าตอนเนี้ย ผมจะเอาเงินก้อนนั้นไปต่อเติมบ้านแม่ก่อนก็ได้ ที่นั่นน่ะอากาศดี มีสนามวิ่งเล่น น่าจะเหมาะกับเด็กๆส่วนสนามหน้าบ้านน่ะก็เหมาะจัดปาร์ตี้เลี้ยงเพื่อนได้เลยนะแพร แต่งงานกันนะ